โอ้ เฟืองหรือว่าเห็ดฟางครับพี่น้องหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จิ้มกับแจ่วปลาร้าครับ โอ้หอมขนาดพี่น้อง บรรยากาศก็สีร้อนๆเอาๆหน่อยพี่น้องมื้อนี้ มีลมนิดหน่อย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องไปสุขุสุขคนทาง YouTube ครับพี่น้องครับ พบกับมานะ Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม มี นึ่งเห็ดฟางพี่น้องหรือว่า นึ่งเห็ดเฟืองอีสานบ้านเฮาล่ะฮ้อง เห็ดเฟือง ดอกกำลังพอดีคำเลยพี่น้องตุ่มๆงามๆ ก็มีปลาดุกย่างครับพี่น้อง อันนี้ส้มหมูหรือว่าแหนมหมูพี่น้อง ได้มาสองห่อ พอดีไปซื้อข้าวเหนียวมาก็เลยเห็นปลาดุกกับส้มหมูก็เลยคิดอยากพี่น้อง แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยมึง มีโตมันนำมือนี่ ว่าสิจีกจ้อนปลาแดกให้พี่น้องเบิ่งมือนี่ล่ะ ผักแก้มก็มีสลัด แล้วก็มีแตงกวาเนาะครับพี่น้องครับ บ่หลายมื้อนี้ผักผักบ่หลายเนี่ยกินหลายอย่างอยู่มื้อนี้ หลายอย่างปานนี้คือสิกินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า คิดอยากพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันกับมานะเลยครับผมบ่ว่าอะไรความครับ แซ่บเลยพี่น้อง เห็ดฟาง หอมดีพี่น้องหอมหวานดีนะครับ คุยกับเจียวปลาแดกปลาร้าพี่น้อง อืม เข้ากันดีนะครับพี่น้อง อืม ขออนุญาตแกะส้มหมูครับพี่น้อง โอ้ หลายอยู่ได้ครับ ห่อละสิบห้าบาท ห้าบาท มีพริกหน่วยนำครับ ห่อสิบห้าบาทแต่เนี่ย ปลาดุกตัวละยี่สิบห้าบาทพี่น้อง อืม ส้มกำลังดีพี่น้อง อืม แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง ปลาดุกย่างหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ มาแซ่บพร้อมกันนะพี่น้องเด้อหาเนื้อแซ่บมาแซ่บพร้อมกัน เดี๋ยวตัวใดก่อนละบัด มีหลายตัวแท้ เฮ้ย เนื้อปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปลาร้า กินกับเห็ดฟางเลย ปลาร้าเพิ่นแซ่บพี่น้อง บวกเค็มแห้ง ออกเค็มๆนิดๆนัวดีนะพี่น้อง อาจจะมีเสียงดังรบกวนนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ กินบทสุภาพเรียบร้อยประกันใดครับ ขอโทษขออภัยนะบางลีลาครับพี่น้องครับ อืมแม่แซ่บๆพี่น้องมือ ข้าวจัดมาสี่กระสอบเลยมื้อนี้ กินบ่หมดก็เหลือไว้กินตอนบ่ายพุ่นละ อืม ส้มหมูก็แซ่บ ปลาดุกย่างก็แซ่บมื้อ ใส่กับแจ่วปลาร้าโอ้ยเข้ากันคักพี่น้อง เห็ดฟางหนึ่ง อืม อืม โอ้ย เดี๋ยวนิ้วจัดๆเนาะ ฉีกตอนปลาร้าโอ้ยแซ่บดีพี่น้อง ครั้งแรกเลย ปกติ ผมบ่มักจีกปานใดมันกินยากพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย พี่น้องท่านใดผ่านเข้ามารับชมเห็นแล้วก็อยากลอง ลองกินเบิ่งก็ หามาจัดเบิ่งพี่น้อง เมนูหนึ่งเห็ดฟาง จิ้มแจ่วปลาร้า มีปลาดุกย่างมีแหนม บ่หมดตัวพี่น้องเอ้ย มันหลายอย่าง แซ่บสุดยอดครับฝากพี่ต้นน้องไว้เก่านะแซ่บมื้อนี้ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่จากน้องทุกผู้ทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชม มานะชาแนลครับผมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มานะนำเด้อ ลองจัดเบิ่งเลยพี่น้องเด้อมานะรับประกันความแซ่บครับ เมนูแบบสไตล์ชาวอีสานครับ ปลาดุกย่างหนึ่งเห็ดฟาง แล้วก็ส้มหมูแหนมหมูแจ่วปลาร้าผักสดๆกรอบๆพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวโอ้แซ่บสุดยอดพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสักครู่สักคนนะพี่น้องเด้อ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คอยเบิ่งว่ามันน่าสิลงคลิปอย่างอีก อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำเด้อพี่น้องจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของมานะ สำหรับมื้อนี้ได้หนีจากพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ